มันมีเส้นบางๆระหว่างคนที่มีอีโก้กับคนที่มั่นใจตัวเองเอาจริงๆอีโก้คือคุณไม่ฟังใครเลย คนที่เก่งก็มีความมั่นใจตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันผมเองก็มีอีโก้ทุกคนมีอีโก้หมดนั่นแหละแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า เราจะยอมรับตัวเองได้แค่ไหนจริงๆ คืออย่างเช่นอย่างบริษัทผมใน iHAVECPU เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าผมสำคัญที่สุด แต่คิดไปคิดมาทุกคนนั้นอ่ะแม่งก็เก่งเหมือนกันหมดนั่นแหละเพียงแต่เขาไม่ได้แสดงออกเท่านั้นเองหมายความว่ามันก็เป็นฟันเฟืองต่อยอดไปคนหลังบ้านผมบัญชีผมแอดมินผมเซลล์ผมน้องๆตัดต่อผมผมอาจจะเป็นคนพูดเก่งถูกต้องป่ะถ้าผมพูดไปแล้วน้องไม่อ่านทำไงอะน้องไม่อ่านเทปนี้ทำไงอะชิบหายนะหรือว่าเสียงไม่เข้าทำยังไงอะหรือไฟไม่มาอะไรไม่ตรงทำยังไงก็ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยให้คิดซะว่า มันเป็นฟันเฟืองหนึ่งในการที่ทำให้บริษัทโตไปได้ไอ้เรื่องนี้ก็มีความอยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้เหมือนกันนะคุณมองว่าคุณเป็นแค่ฟันเฟืองเนี่ยมันจะทำให้คุณลดอีโก้ลงคุณเก่งครับคุณภูมิใจได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะช่วยในส่วนของการที่คุณ ลดอีโก้นั้นลงไปคุณก็ทำงานของคุณไปทุกคนก็เป็นฟันเฟืองสำคัญ คุณแค่อาจจะเป็นฟันเฟืองใหญ่คนอื่นนิดหน่อย แล้วก็สุดท้ายแล้วทุกคนนั้นก็เต็มที่ที่จะทำงานกับบริษัททั้งหมดซึ่งผมเคยบอกเสมอว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงพวกคนในบริษัทมากกว่าที่มีอยู่จริงตรงนั้นแล้วก็ บริษัทจริงๆแล้วมันก็คือแค่นามธรรมคนในบริษัทหรือว่าคนที่ตั้งใจทำงานคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทมันคือรูปธรรมที่ทำให้เกิดเป็นบริษัทมากกว่าบริษัทไม่เคยมีมันเป็นโลกสมมุติขึ้นมาเฉยๆแต่จริงแล้วมันคือคนภายในเหมือนทีมฟุตบอลอะแมนซิเงี้ยถ้าถามแมนซิเก่งไหมไม่เก่งหรอกคนในแมนซิตี้ต่างหากที่เก่งต่อให้แมนซิตี้เปลี่ยนชื่อเป็นท่าเรือสมมุติเงี้ยก็เก่งอยู่ดีดังนั้นอะ บริษัทก็คือบริษัทผู้คนในนั้นอะสำคัญกับบริษัทเท่านั้นเองถูกต้องไหมแค่เปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับ